เห็น อย่างนี้พี่ตายนะ
ตาย เอาเบมันแค้นเหรอ
ชอบม็อบพระเอกนางเอกอ่ะ
ครับ
เอ้ยมันเอาบ้างว่ะมันเอาบ้างว่ะ
พาไปหา เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเอาคนเลยไอ้เฟรม ขึ้นรถเฟรมขึ้นรถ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  เฮ้ย
สุดแล้วมันสุดแล้วไม่มีใครออกมากัน
ตายตัว ตาย
สวัสดีครับผมเดชนะครับเอาละครับคลิปนี้ผมก็ได้มาเจอคนที่ Outpost B4 นะครับผมก็เลยกะว่าจะรอเขาขับรถออกจาก Outpost แล้วก็ได้ยิงเขาสักหน่อยแหละครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาเยอะนะครับมากับน้องแค่2คนครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ไอ้เฟรมรถมันออกไปสองสามคันแล้วเนี่ย
มันไม่มาสั่งแล้วนะ
มึงกับกูยังไม่มีมอเตอร์ไซค์ไปเลยเนี่ย ไม่งั้นมึงได้ตัวสองตัวเนี่ย
มัน เพราะมันไม่น่ามาแล้วพี่ เนี่ย
ไหน
เด็ดเนี่ย
ขึ้นเลยขึ้นเลยน้อง
โอ้โหบักเลย
เร็ว
เด็ดเร็ว
เร็วมึงอะเร็ว
พี่เด็ดเร็ว พี่สตาร์ทเลย
นี่แอดวานน้องพี่สตาร์ทสองทีนะน้อง
400
ไปริมน้ำใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้เสียง
ครับ
มาล่าเลย พี่จะไม่ชนสักต้นเดียว
ได้พี่
เฮ้ย
พันมัน
คนอื่นไม่หลุดแต่กูเข้าเกมไม่ได้กูหลุดไม่พักเลย
เติมมันปรับเฟรมนี่ไงเฟรมข้างหน้าเราเห็นปะ
ไปละ
ขวาเฟรมขวาขวาในป่าเห็นปะ
เห็น
เฮ้ย เชี่ย โดนเปล่า
พี่เด็ดโดนดิเจ็บมากอะนะขี่รถกลับมา
เฟรมเอาดิ ไม่ได้ไม่ได้ แล้วยิงเลยผมไม่ได้โอ้โหผมอีก มีมอเตอร์ไซค์สองคันนะเฟรมเอาดิเอาดิ ขวา
โอ้ยติดหัวพี่เดชไงอย่างงี้พี่ตายห่า
ตาย ไม่เป็นไร
เก็บของแล้วพี่ เดี๋ยวผมลง
ล มึงลงแล้วมึง search ของนะ
เดี๋ยวผมลง
เพื่อนมันแบบเพื่อนมันจะมาช่วย ไม่ถอยละ
ไปพี่ไป
เอามึงขับมาใส่มึงอะ
ไปดิ เหี้ยรถยนต์มา
ไปละ เอามาได้เปรียบมึง มึงรู้ได้ไงวะ มาเข้าเอาโพสอะ
เอาผมไปแล้วพี่
แม็กพีเคอะ ไอ เฟรมมึงไม่ใช้ไอที่วะแม็กเทนอะ
เฟรมเข้าใหม่เฟรมเข้าใหม่เฟรมไม่เอามอไซค์เอารถยนต์ โอ้มาเรียกเพื่อนมันมาไอเฟรมมึงเห็นว่าที่เสียงเท้าแล้วเอาบนเมื่อกี้เนี่ย
เห็นแล้ว
รถยนต์อยู่ไหนวะ เฟรมฝากนั่งรถไปหน่อยดิ
ไม่รู้ เติมส่วนแป๊บนึงครับพี่
เออเดี๋ยวซื้อกระสุนแป๊บนึง
Greetings, valued customer.
แบบ มึงเอารถไปจอดไหนก็ได้ไปใส่กระสุนก่อนไปนะพี่ซื้อกระสุนเดี๋ยวผมบอก
Please.
หลังจากที่ผมยิงเขาได้นะครับ ผมก็ได้ขับรถกลับมา outpost นะครับ เพื่อที่จะซื้อกระสุนและก็แม็กเพิ่มนะครับ แต่ดูทรงคนที่โดนผมยิงจะเรียกพวกมาเอาคืนเลยครับ สงสัยน่าจะแค้นผม แบบนี้ผมก็ต้องขอวัดดวงกับเขาสักหน่อยแล้วครับ ว่าเขาจะฆ่าผมได้ก่อนที่ผมจะถึงบ้านไหมครับ
ไอเฟรมมันเคสเหรอ
ชอบความพระเอกนางเอกอะ
จานเลย
เฮ้ยมันเอาบ้างว่ะมันเอาบ้างว่ะ มาท้ามาท้าท้าท้านักบิดว่ะไอ้เหี้ยนักสิ่งลมควันบิดไอ้นี่กันไอ้อะไรนะท้ากัน
<laughs> รักสิ่งลมควัน
อืม
เดี๋ยวหยิบปืนโชว์ดีกว่าเดี๋ยวหยิบปืนโชว์ดีกว่าเดี๋ยวหยิบปืนโชว์ดีกว่าโอ้โห
ไปดิไอ้เป๊ปไปดิ
นี่ปืนมันก็เปล่าเดี๋ยวบอกเนี้ย
ไอ้เหี้ยเออกวนตีนเลย ลงว่างมันลง
ปืนมึงหรือเปล่าก็บอกเนี้ย
ไอ้เหี้ยเด็กเกมสองคน
โอ้ข่าวโบ้เลย
ไอ้เหี้ยไม่เลิกขายสักที
ไอเฟรมมึงมีแม็กปืนมันปะ
เอาพี่มันยุ่งกับรถเราอ่ะ
ปล่อยมันนี่
ไปเฟรมปะ
เดี๋ยวนัดนึง
อยากได้ให้มันเอาไปเลย
เน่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 ก็พร้อมก็พร้อมก็พร้อม ไปทางนี้ดิไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรล่ะ ไปเลยสู้
ดีดี
ไปก็ตามเลยไอ้เหี้ย
กูมาตรงนี้บอกเลยกูมาตรงนี้
โจ๊กก่อนสาวนะสาว
มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเฟรม
อยู่ข้างหลังเลยกำลังตามมา
ขี่ตามไงโอ้
ตามตามตาม
อย่าขี่ไปตามเผื่อเพื่อนมันดัก
เป็นมันก็บินไล่เราเหรอ
ตามบ้างตามบ้าง
เฮ้ยมันไม่ตามมาแล้วอ่ะ
มันหาไม่เจอพี่มันออกขวา
ใช่หรอกูจุกก็ไปหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ย
จูเร็วอยู่ ไปตามตามตาม
ไอ้เพียมึงรอลงนะมึงรอลงนะมึงแบบกูให้ลงหาที่ดีๆอ่ะ
เหี้ยพวกเอาเครื่องบินไล่เลยวะ
พี่กวางดักประตูหน้าบ้านหน่อยดิผมพาไปหา เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเอาคนมาเลยไอ้เป๊ะ
นะ
ฮะ เฮ้ย
ไหนไม่เจ็บ พี่ยังเข้าเกมไม่ได้เลย
เหี้ยมันเอาเครื่องบินมาด้วย
ใช่
ใช่ไงพี่ต้นเลยน้องเปิดประตูบ้านให้น้องบ้านอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยระวังรู้
กูโคตรโจกกับเพียตอนเนี้ยไอ้เหี้ย เออ
ไอ้เหี้ยนี่มัน มาเลย
เฮ้ยเหี้ย
รอดถึงบ้านไหมเฟรม
ไอ้เหี้ย
ไปดิ
ไอ้เหี้ยโคตรแพ้
อย่าชนนะพี่อย่าชนนะ
เออพยายาม
มันตามไม่ทันแล้วมอไซค์
เดี๋ยว ไปเมื่อไหร่อยู่ไล่อยู่
ไว้เครื่องบินก็เก่งๆหน่อยดิขี่เลี้ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน่อยกะยาก ขี่ไปใต้มันตลอด
เฟรมมันอยู่ขวามือเรา
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวสี่แยกออกขวาขวา ตรงไปตรงไป
เยอะ
เฟรมจะตายนะมึงอ่ะ
มันกล้า
ไปตายแล้ว
ทุบหน่อยทุบหน่อยอย่าคิดลง ระวังเครื่องบินนะเรียกหนีออกขวาออกขวา
มีที่ลง
ขวา ออกขวาเออ ขวาไปเลยยาวๆขวาไปเลยยาวๆ จุกวนซ้ายขวาเอา หิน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 
มันเลยตามป่าวะเฟรม
มาดิ
เฮ้ยพี่มันตามมาแล้วมันต่ำนะ
เร็วไป
ต่ำ
ออกขวาไปขวาอย่าไปสามแยก
มันอยู่ต่ำ
ไอ้เฟสหินเยอะฝั่งนั้นไหนอ่ะ
ผมรอดพี่ผมเก่งพี่กวางไม่ต้องห่วงครับ
ได้
กูเสียวจังเนี่ย
โอ้
มอไซค์ตามมาแล้วพี่ใครดักหน้าบ้านเรา
เข้ามาเลยนะทิศเหนือฝั่งศาลฝั่งศาล
ดักหน้าบ้าน ขี่ตาม
ไปแล้วมันไปแล้ว
เฟรมขึ้นรถเฟรมขึ้นรถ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 
ขึ้นรถมายิง เหี้ยคนจะตอนมาบ้านครับ กูเข้าเกมไม่ได้
ไอ้เฟรม ขึ้นรถเร็ว เรียน้อง
มันมาแล้วเร็วๆไอ้เฟรม
ไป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 
ไอ้นี่ต่อ
ทิ้งไอ้เฟรมไว้นี่อ่ะ
กูจูกต่อครับ มีคนเข้าบ้านได้เข้านี่ได้ยังอ่ะเข้าเซิร์ฟได้ยังอ่ะ
พี่ต้องเปิดประตูให้อยู่ขี่มาเลย
ไม่ผมจะเอาคนผมไม่ต้องพี่ไม่ต้องสนใจของผมหรอกผมจะแค่อยากยิงมันเฉย
เออแต่มันอยู่แถวมึงล่อมันดิมึงล่อมามึงล่อมาพี่ต้นอยู่ขอบถนน
รอให้
พี่เราไป
แอบต้นแอบในพุ่มไปแอบในพุ่ม
จอดเล่นไปเฟรมเมื่อกี้นะ ทำไมเครื่องมีเจอเรา
พี่ต้นขับใช่ไหมถนนถนนถนน
ถนนไหนพี่จะพา
ถนนเขาขี่มาเลยล่อมา
ไอ้เฟรม แขนที่อะไรขนาดนั้นนี่อ่ะ
ยากยากไอ้เหี้ยยากยากไอ้เหี้ย
มีตัวตามมา
ไปเลยรอเลย
เฮ้ย
ยากไอ้น้องได้ ไอ้เดสกันขี่รถสวนกันมา ไอ้เดสเขาไปยิงเพื่อนเขามาขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ยิงเขามา
สามคันนะพี่กวางตามพวกผมมา
พวกเราเครื่อง ขี่เลยแกล้งขี่เลยบ้านเลย ไอ้เหี้ยแต่คุณระเบิดตรงไอ้ต้นแม่งโคตรสวยเลย มันเบสขับมันเบสขับไอ้เหี้ยน่าเจอปืนระเบิดว่ะ
โอ้ย อุ้ยพี่เครื่องบินชน
ใช่หรอ
เอาไม่ใช่
ไปชนบักเปล่า
อ๋อ
ใช่ใช่น่าจะ
เหมือนดวงของผมยังแข็งอยู่ครับ มีชีวิตรอดถึงบ้านเฉยเลย พอเริ่มสัปดาห์ raid ได้ไม่นานนะครับ เขาก็มา raid ผมทันทีเลยครับ ผมว่าเขาน่าจะแค้นผมจริงๆเลยครับ
ใช่กูอยู่นอกบ้านเนี่ย
VX นี่หว่า
จุดแล้วมันจุดแล้วไม่มีใครออกมากันอ่ะ
เดี๋ยวผมยิงให้
จุดแล้ว
พ่อมึงขับ
เยอะเยอะ
โอ้ยปืนไม่ได้ reload
ว่า ตรงต้นไม้กระสุนเฮ้ย RPA มา ตัว
มาตัว ที่ตัว
ขวามือกูก็มีตวง
เหี้ย
อยู่ล่างเหรอวะ
เริ่มฝั่งขวา เริ่มฝั่งขวาตายไปเลย
ที่ศพที่ศพ พุ่ม
หาวิธีเดินข้างหลังเตียงมันไป
ได้ทีกระเป๋าหนึ่ง
ตายพี่ไปตาย ตายพี่แจ็คตายแล้วตอนนั้น
ต้องที่เดิม นั่นแหละตรงพี่ยิงปืนระเบิดอ่ะ เนี่ยพี่แจ็ค เนี่ยสแน็คเล่นตรงนี้เนี่ยสแน็คเล่นตรงนี้ เห็นรู้แต่พี่ทางว่าเห็นรู้ขวาว่าย่อๆหน่อยพี่
กระเป๋าระเบิดอีกลูกนึง
เฮ้ยข้างหน้า หลังยัง นั่นแหละตรงปืนระเบิดโดนอ่ะ
ดูแล้วใครไปเหรอ พี่ไป
นั่นแหละพี่แจ็คล็อกไว้อย่าล็อกอย่าค้างนานอย่าค้างนาน อย่าค้างนานพี่
ไปข้างบนหินมีสองตัว
พี่ไปตรงไหนพี่ไปตรงไหนอ่ะ
ข้างล่างไม่พี่ยิงตัวนึง
พี่ตกไปเด้งวะ นายหน้านี่เลย เฮ้ย ตายตัวข้างบ้านตาย
สวย
ชุดพราง เดี๋ยวระเบิดจะ
ไปเช็คไอ้นี่หน่อยนะ
พี่ต้องเล่นใจเย็น
มีคนเฝ้ามันมีคนเฝ้า
ตามทีตัวเลยวิ่งมาขวา
กูดักรู
วิ่งมาขวาวิ่งไปขวาวิ่งไปขวามันจะเจาะรูใหม่เปล่า
ในรูตรงผมเนี่ย
ฝั่งที่กระเป๋าไอ้นายเจอกระเป๋า TNT อะ
ไม่ถูกประตูเลย ปิดด้วยปิดด้วยมันเจาะมามันก็
ฝั่งขวาฝั่งขวาพี่ไปฝั่งขวา
เฮ้ยขวามาขวามา
ไป
ทางขวาริมถนน
ฝั่งขวามาอีกขวาเติมเยอะขวาเติมเยอะ
ไหนวะกวาง
มาแล้วตามโค้งมาแล้ว
ทนายมาแล้ว เยี่ยมแม่งป่า
ได้สองเตียง
สวยสวย นี่แหละพี่แจ็คเล่นตรงนี้แหละพี่
เฮ้ยวันนี้ปิดบ่อนปะ
ปิดนี่ปิดหมด เอาหมวยเข้าไม่ได้เหรอหมวยอ่ะ
ขอโทษ
ปืนที่หมดแล้วอยู่ไหนอะ
รถถอยแล้ว
ปืนที่กระสุนหมดอะเดฟอยู่ไหน
หายแล้วคุณไปคุณสิ้น
อยู่ปืนไม่หมดพี่ผมเล่นผมเปลี่ยนแม็กเอาพี่
รถถอยแล้วนะรถถอยสองคันแล้ว
ตามไม่ทัน
ไปแล้ว
มันไปรื้อใหม่
มันแตกเนี่ย
รถถอยไปแล้วสองคันอะเจอผมพังเตียงอะเป็นฝูงเมื่อกี้ 4-5 เตียงอะ
เหมือนเขาจะมาเลทผมแค่แป๊บเดียวนะครับ เอาซะผมกลับมากันแทบไม่ทันเลยเลยครับ หลังจากที่พวกเขาถอยกลับบ้านนะครับ พวกผมก็ได้วิ่งเก็บปืนที่ตกตามพื้นนะครับ เอาเข้าบ้านเนี่ยครับ เอาละครับ คลิปนี้จากผู้ล่านะครับ กลายเป็นผู้ถูกล่าแล้วครับ ผมจะออกล่าอีกไหมนะครับหรือจะพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราชมตอนต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ